พบกับเราสองคนนะครับกับรายการตามรอยเรื่องเล่า
ตามรอยเรื่องเล่า
ผมนาวาครับ
เพียงทานค่ะ
แล้ววันนี้นะครับทุกคนเราก็อยู่กันที่สวนสันติชัยปราการนะครับซึ่งติดอยู่กับริมแม่น้ำเจ้าพระยากันเลยนะครับ
ใช่
และผมบอกเลยนะครับ นี่เลยครับพี่ตากล้องนี่เลย นี่นะครับก็คือ signature ของที่นี่เลยนะครับ นั่นก็คือป้อมพระสุเมรุนั่นเอง ป้อมนี้นะครับสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1 เพื่อป้องกันภัยข้าศึกนะครับ และทำให้ประชาชนเนี่ยอยู่ร่มเย็นเป็นสุขมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเองครับ อุ้ยเพียงทันนู่นนู่นนู่นตรงนู้นมีอะไรน่าสนใจด้วย
โอ้นั่นสิ งั้น เดี๋ยวเราลองไปเดินตรงนี้กันกันได้นะคะโอ้โหลิ้นพัน
ไปครับ
เฮ้ย
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไร
ฉันเห็น
เห็นอะไร
มีคนสบตาเราอาสงสัยเราแต่งตัวเก๋จัด
อ่า นั่นจริงนะ
อยากคุยกับเราแน่ๆ เชิญขึ้นมาเลยค่ะ คุณพี่คนนี้เลยค่ะโอ้โห
เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสัดีค่
บ
ะ แต่งตัวจัดเต็มนะคะเนี่ย
ะ
โอเคครับ
ค่ะ
ขอสอบถามหน่อยครับ พอดีว่าคุณพี่เป็นคนแถวนี้หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะแถวนี้เลยค่ะ
อา
อู้แถว่นี้ดูขลังมากเลยนะคะ แล้ววันนี้ก็มีการจัดงานใหญ่โตด้วย คุณพี่พอจะมีอะไรเด็ดๆเกี่ยวกับแถวนี้เล่าให้ฟังบ้างไหมคะ
อ๋อแถวนี้เป็นที่พักผ่อนที่ชิลมากๆเลยค่ะ
อืม
อุ๊ยมีชาวต่างชาติมาด้วย
อุ๊ย
อ๋อ
ขอพูดภาษาอังกฤษนิดนึงนะคะ
อ่าได้เลยค่ะ
ครับ เอาเลย
Welcome everyone to Pom Phra Sumen. Long time ago, this spot was a fort that protected our countries with um, wars. But nowadays, it's usually calm and relaxing. Sometimes it's buses with activities like today. You can also find like yummy street food and charming local shops around here.
โอ้
ตอนนี้ป้อมพระสุเมรุนะคะก็เป็นป้อมนะคะที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสร้างรายได้ให้ชุมชนนะคะ แต่แต่ก่อนเนี่ยจะเป็นป้อมที่สำคัญที่สร้างความมั่นคงให้คนในยุคก่อน
อ่า
อืม จริงค่ะ
ดีเลยครับ
โอ้ข้อมูลคุณพี่ดีมากเลย
แน่น
แน่น
ถือได้ว่า
ใช่ไหม
ไหมคะ
เด็กถิ่นเด็กถิ่นนะเด็กถิ่น
อ่า เป็นคนแถวนี้ตัวจริงเสียงจริง ขอบคุณคุณพี่มาก
ขอบคุณ
ขอบคุณ
นะคะขอบคุณที่ให้ความรู้ดีๆค่ะ
มากครับ ผมขอบคุณครับเชิญเลยครับ
สวยด้วย
โอเคเอ่อพี่ครับเดี๋ยวปิดกล้องก่อนเลยก็ได้ครับ
งั้น เอ่อ
เดี๋ยวพักก่อน
ให้พี่เขาไปพักกินข้าวกินน้ำก่อนเนาะ
พี่เขาไปดูแถวนี้น่าสนใจอยู่
เราต้องหาคอนเทนต์เองบ้างแล้วล่ะ ต้องหาคอนเทนต์ปังๆ
แต่มันยังไม่ได้ มันยังนิดเดียวเอง แต่ว่าเนี่ยแถวนู้นนะ มันก็มีอะไรน่าสนใจอยู่ แต่ว่าน่าจะเดินไป
ต้องหาอะไรสนใจจริง ๆ เดี๋ยวคนดูหลับ
เอางี้แม่เดี๋ยวเดี๋ยวแกไปเต้นตรงนู้น
อืม
เดี๋ยวถ่ายคลิปให้
เอาเหรอ
เอาดิ
เออเฮ้ย
อุ้ย
แสงอะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้น
แสงวิบวับ เฮ้ย เดี๋ยวนะ
วู้
คลองบางลำพู ต้นลำพูหิ่งห้อยเหรอ
ไม่น่าใช่มั้ง แถวนี้ไม่มีหิ่งห้อยแล้ว
เฮ้ย ถ่ายไว้ก่อน
หึถ่ายเร็วถ่ายเร็ว คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เกิดปรากฏการณ์ลำแสงอะไรทั่วบริเวณก็ไม่รู้ค่ะ สวยมาก
จริงครับ เห็นกันใช่ไหมครับทุกคน
เห็นกันเหมือนกันใช่ไหมคะ
โอ้โห
อู้
อุ้ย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 
ใครอะสวยจัง นางฟ้าหรือเปล่า
สวยมากเลยเตียงทองโอ้โห
โอ้ โหมีโชว์ก็ไม่บอก
โอ้คือแบบ
ว้าว
ดีมากเลยอ่ะ
โอ้
โอ้
งามมาก
อุ้ยคนล่างนี่ก็เอาเรื่องนะ
สวยไปหมดเลยพริ้วมา
สวยหมดเลยอ่ะ
ก คนหรือนางฟ้า
โอ้โห
อืม
ว้าว ดีจัง
ว้าวเฮ้ยเดินมาแล้วเดินมาแล้ว
สายน้ำคือชีวิต ถ้าหากไร้ซึ่งสายน้ำชีวิตก็ไม่อาจจะรำรงอยู่ได้
อ๋อ
และสายน้ำที่อยู่ตรงหน้าพวกท่านทุกคน คือสายน้ำที่เปรียบดังพร ที่ประทานพรให้พวกเรามาอย่างยาวนาน
ชีรสมากเลยอ่ะ
ดีมาก
นี่ตอนเข้างานมานึกว่าพวกเราสองคนแต่งตัวเด่นสุดแล้วนะดูชีเครื่องหัว
จริง
โอ้โห ยอมแพ้
รู้ละเออขอโทษนะครับ พี่มาจากช่องไหนเลยครับ หรือว่าเป็นดาว TikTok วะเนี่ย
เคยเห็นไหมคะดาราหรือเปล่า
เคยเห็นไหมครับ
ดาราหรือเปล่า
หรืออย่างนี้ ชวนมา collab กับช่องเราดีป่ะ
เออดี แต่งงที่พี่เขาพูดอ่ะ
ทำไมอ่ะ
พรจากสายน้ำคืออะไรมีจริงเหรอ
โอ้ยบอกว่า content ไง คอนเทนต์
เราเห็นว่าท่านอยากรู้เรื่องเล่า และสายน้ำแห่งนี้มีเรื่องราวที่เกี่ยวพันกับวิถีชีวิต และจากอดีตอยู่มากมาย
โอ
โอ้้
หากว่าพวกท่านอยากลองสัมผัส ขอให้พวกท่านทุกคนทำตามเราและพูดพร้อมกัน
ทำตามทำตาม
พรจากสายน้ำจงปรากฏ
อุ้ยอยากรู้ไหมคะ
อุ้ย
ถ้าอยากรู้ต้องลุกขึ้นมาช่วยกันทำตามนะคะช่วยกันลุกขึ้นมาทำตามนะคะช่วยกันหน่อยค่ะโอ้ยเด็กคนนี้เก่งมากช่วยกันหน่อยนะคะเดี๋ยวจะได้รู้เรื่องราวต่อค่ะ
มาเลยครับลุกขึ้นมาแล้วช่วยกันทำนะครับ มาเลยมาเลยมาเลย ช่วยกันครับทุกคน
มา
มา
ขอบคุณค่ะทำพร้อมกันนะคะพรจากสายน้ำจงปราก
พร้อมนะครับ พรจากสายน้ำ จงปราก
ฏ
ฏ
ไหน อุ้ย
โอ
มันมาแล้วนั่นไง
้ มาแล้วมาแล้วมาหรือเปล่า
นั่นไง เกิดอะไรขึ้นน่ะ
โอ้
ไหน เดี๋ยวเรารอดูนะ
รอดูเลย
ไหน
รอดูเลย
ไหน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 
โอ้
อุ้ยอุ้ยนี่เราย้อนเวลาหรือเปล่าเนี่ย
โหเพียงทาน ดีมาก
อุ้ยนี่เราย้อนเวลาไปมาเลยอ่ะ
โอ้
อู้
อุ้ย
เฮ้ย นั่นอะไรเฮ้ย
อุ้ยนู่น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 ไปตรงนู้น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 
อุ้ยเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นอ้าย
โอ้ย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
โอ้ยวุ่นวายมาก
จำปา
อะไรเนี่ย
ถ้าเธออยากรู้เรื่องราว
เราจะเล่าอดีตชาติของเราให้ฟัง
อดีตชาติไปดูกันมาแล้ว
อดีตชาติ
อยากรู้อยากรู้ ศึกสงครามทำลายเราทุกอย่างเลยอเจ้า
เราต้องมีความหวังสิ เพราะว่าที่นี่จะเป็นบ้านหลังใหม่ของเรานะ
ความหวังของฉันมันแตกสลายไปแล้วล่ะ คนรักก็พัดพรากครอบครัวก็จากไป แล้วจะให้ฉันแน่ใจได้อย่างไรว่าที่นี่จะปลอดภัยไปด้วยอะ
มานี่สิ มาขอพรจากสายน้ำ เขาว่ากันว่าสายน้ำที่อยู่รอบประการนี้ ที่เป็นประการคุ้มภัย จะบันดาลพรให้เราได้
ครั้งหนึ่งเราเคย ว้าว วิงวอนแก่สายนาที คุ้มครองบ้านเมืองนี้สำราญสรานใจ ด้วยพรแห่งสายน้ำที่ดลบันดาลไว้ได้เห็นจริง ปรากฏ ไม่อาจกล่าวเป็นอื่นใดเป็นรากฐานการสร้างเมือง ที่ผู้คนปลอดภัย ด้วยคู่เมืองยุทธศาสตร์ป้องกัน สายน้ำไม่ว่าเล็ก
โอ้ อุ้ยพี่ตาลเอาเร็ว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 เอาแบบนี้เอาแบบนี้
หรือใหญ่
เอ๊ะ
เชื่อมเส้นทางเอาไว้
เอ้ย อ่ะสวยมากสวยมาก เยี่ยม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 
ทั่วลา สร้างประการตั้งตระหง่านอยู่ด้านหน้า เคียงทา
เขาเจอกันแล้ว
อุ้ย
ป้องกันครั้นมีภัย
พี่กลับมาแล้วจริง
ต่อไปนี้บ้านเมืองเราจะปลอดภัยขึ้นแล้วนะ เพราะว่ามีการสร้างป้อมปราการตลอดแนวคลองรอบเมืองเลย
ยุทธศาสตร์ที่มีคลองอยู่รอบราชธานี คือจุดเริ่มต้นของความสงบศึก ป้องกันศึกให้กับบ้านเมืองเรา
เรามาลงหลักปักฐานกันฝั่งนี้นะน้อง
เฮ้ย happy ending
สุดยอด
สายทานไหลผ่านฉันราชั่วการเป็นหลักฐานดังพรแห่งสายนาที
ชื่นใจ
โอ้โหขนลุกบอกเลยว่าขนลุก
ขนลุกมากเลยอะ ใครก็ไม่รู้ออกมาโชว์แสดงอดีตชาติให้เราดู
จริง
แล้วนี่ถ่ายเก็บไว้หมดไหมเนี่ย
โอ้โห เมมจะเต็มแล้วเนี่ย ถ่ายไปหมดแล้ว
แสดงว่าวันนี้ที่ออกมาจากบ้านน่ะคุ้ม
แต่จะคุ้มมากกว่านี้นะ ถ้าได้กินอะไรอร่อยๆด้วย
เออใช่แถวนี้ชอบมีคนมาเช็คอินปักหมุดนะว่ามีร้านเก่าแก่ร้านดังเยอะเลย
ใช่ไหม จริงเหรอ อุ้ยน่าสนใจอะ
หรือว่าเราต้องถามเทพธิดาคนเมื่อกี้
ใช่
ชีน่าจะรู้เรื่องแถวนี้เยอะ
ได้
ถ้างั้นก็
ถ้าอย่างนั้นก็ไป
ไปกันต่อ
กันต่อ
แต่เราต้องไปยังไง
เราต้องไปยังไง ห้ามลืม
กิมมิกเดิมเรียกนางออกมายังไง
กิมมิกเดิมเลยครับ
ต้องช่วยกันเรียกไง
มา ทุกคนครับช่วยกันเรียกหน่อยครับมายืนกันอีกรอบหนึ่งครับ
ลุกขึ้นอีกครั้งนะคะ ช่วยกันเรียกหน่อยค่ะ
มาครับมาเลยทุกคนนะครับฝั่งนู้นนะครับ
อยากรู้ที่กินที่เที่ยวเด็ดๆ ต้องช่วยกันนะคะ มา
มา
อะ
พรจากสายน้ำ
พรจากสายน้ำจงปราก
จงปรากฏ
ฏวู้
อุ้ยมาแล
มาจ้ริงด้วย
วมาแล้วมาจริงบอกแล้วว่ามาแน่
สายน้ำแห่งนี้ไม่ได้มีแค่ของอร่อย หรือว่าร้านเก่าแก่ที่พวกท่านมองหากันอยู่หรอกนะ แต่ที่นี่คือจุดเริ่มต้น และศูนย์รวมแห่งการค้าทั้งในและระหว่างประเทศ การแลกเปลี่ยนภูมิปัญญา และความเจริญทางเศรษฐกิจ สมัยอดีตการ พรแห่งสายน้ำบันดาลให้ครูคลองเฟื่องฟู หากแต่เพียงว่า
ว่า
ห้า
นี่นี่สายน้ำแห่งนี้ในวันนั้นเนี่ยนะ แม้จะเป็นคลองครูเมืองเล็กๆ แต่ก็เป็นเหมือนเส้นเลือดที่หล่อเลี้ยงคนทั้งพระนคร ใครๆต่างก็พากันมาจับจองพื้นที่เพื่อค้าขายแลกเปลี่ยนสินค้า เป็นสมัยแห่งการริเริ่มความเจริญและภูมิปัญญาอย่างแท้จริงไอ้แดงนางน้อยมานี่แม่เลยฉี่แล้วมาเร็วๆนี่จ้าเอ้าเอ้าได้จ้ะได้จ้ะนี่ฉันขยับให้เองไอ้แดงช่วยแม่ยกของหน่อย
โอ้ยแม่ เดี๋ยวข้านะ ขอไปเล่นน้ำฝั่งนู้นก่อน
โอ้ยไอ้ลูกคนนี้นี่นางน้อย เอ้า จะไปไหน มานี่ มาช่วยกันยกของก่อนเร็ว เดี๋ยวฉันจะไปดูคนจับปลาฝั่งนู้นนะแม่ โอ้ยแต่ละคนโอ้ยโอ้ย
รอเล่นนะแม
โอ้ ยว่าไงแล้วจ้ะโอ้ยเล่นอะไรก็ไม่รู้
่ จะยายนี่ใช่ไหมมาค่ะช่วย
โอ้ย ไปเลยทางนู้น
ที่ตรงนี้เนี่ยเต็มหมดแล้ว
เอ้า
เดี๋ยวเราไปดูฝั่งนู้นกันเถอะ
โอ้ยคนมากมาย แต่ที่ทำมาหากินยังไม่เพียงพอเลย สาธุสายน้ำที่ร่มเย็น ขอให้ได้ที่ทางค้าขายตั้งตัวได้ มีกินมีใช้ไปถึงลูกหลานด้วยเถิดจ้า
คอยวิงวอนขอพรแก่สายน้ำทั่วเขตคามค้าขายเจริญสีมวลหมู่ชนทั้งพ้องของถิ่นนี้ ทุกชีวีมีสุขแสนสำราญ แล้วสายน้ำก็บันดาลพรให้เห็น ทานเล็กเป็นสายทานใหญ่แผ่ไพศาลความเจริญมั่งคั่งยั่งยืนนาน แสงชื่นบานพาสุขทุกคืนวัน
ด้านการค้าเฟื่องฟูดูเป็นเลิศล้วนก็เกิดเส้นทางต่างสีสัน คลองไหลผ่าน เชื่อมต่ออัศจรรย์ สัญจรกัน ทั่วปุระพระนคร
โอ้ยเฮ้ยนี่ทีมนี้เขาอยู่ช่องไหนรายการอะไรอะเขาดูลงทุนมากเลยอะ
Production เขาดีมากเลยอู้ทริปหน้าไม่ได้แล้วนะ
เลิศ
เราต้องทำให้ปังกว่าเขานะ ต้องเล่นใหญ่ เอาอดีตชาติบ้างดีไหม
เอ้ยน่าสนใจนะอดีตชาติ
อ๋อถ้าอย่างนั้นนะ
เอาอะไรดี
สวยอย่างนี้จำได้ไหมคะ แม่หญิงกาลเก
โอ้ยงั้นนี่
ต
เดี๋ยวฉันเป็นไอ้นี่ นายจันหนวดเขี้ยว
อ้าวทำไมไม่เป็นพี่หมื่นล่ะ มาเรื่องเดียวกันสิเออ
อ้าวไม่ได้เหรอ คนละเรื่องอะ
หืมไม่ดูล่ะ ไปคุยด้วยดีกว่า นี่ แล้วยังไงต่อจ๊ะ
นี่แหละ ชีวิตริมคลองก็แบบนี้แหละจ้ะคึกคักมาเป็นร้อยร้อยๆปี
โอ้
คนเติบโต เมืองเติบใหญ่คลองนี่ก็เติบโตเติบใหญ่ไปด้วย
นอกจากคลองบางลำพูคลองโอ่งอ่าง แถวบ้านของเราเนี่ย ก็ยังมีคลองแสนแสบที่เชื่อมกับแม่น้ำเจ้าพระยา และแม่น้ำบางปะกงเพื่อส่งเสบียงอีกด้วย
โอ้
และนอกจากนี้นะคะ ยังมีการขุดคลองพดุงกรุงเกษม และคลองเปรมประชากร เชื่อมต่อไปกับแม่น้ำเจ้าพระยา ไกลสุดหูลูกตานู้นไปเลยจ้า
โอ้โห
โอ้
สุดลูกหูลูกตาจริงๆแม่น้ำเจ้าพระยาโค้งออกไปตรงนู้นเลยนะ
ไปดูแล้ว
แล้วก็มีคลอง
ไกลจริงด้วยนะ
การขุดคลองมองเห็นความเป็นไป เมืองตากใหญ่เร่งสร้างทางขยาย ทางสัญจรเข้าออกได้มากมายเพลิดเพลิงพรายเมืองน่าอยู่คู่แผ่นดิน
และนี่ก็เป็นอีกครั้งหนึ่ง ที่พรแห่งสายน้ำบันดาลความเจริญรุ่งเรือง เชื่ ตอนนี้ให้เป็นเมืองที่น่าอยู่มากยิ่งขึ้น ที่ใดที่สายน้ำไปถึง ความเจริญก็จะไปถึงตาม
จริงค่ะ บอกเลยนะคะ คุณผู้ชมว่าตอนนี้อิ่มมาก
หมายถึงแบบว่าอิ่มอกอิ่มใจใช่ไหม
อิ่มท้องเนี่ยแหละค่ะ
อ้าว
เมื่อกี้เดินซื้อกินเต็มไปหมดเลย
โอ้โห จริงเหรอนี่นะครับจริงนะครับทุกคนไม่ว่าความเจริญเนี่ยอยู่ที่ไหนนะครับ
ใช่
อาหารอร่อยอร่อยก็มักจะอยู่ที่นั่นเสมอจริงๆครับ
แล้วอย่างที่เขาเล่ามาเนี่ย ทุกวันนี้อยากให้คนสมัยก่อนได้มาเห็นจังเลย ว่าปัจจุบันนี้เจริญงอกงามมากขึ้นไปมากแค่ไหน
นี่แค่เริ่มต้นนะครับ ก็ยังมีอะไรพีคๆขนาดนี้ยังขนลุกขนาดนี้
อ่า
ยังคิดอยู่เลยว่ามีใครจะมาเล่าอะไรอีกหรือเปล่า
โอ้นั่นสิอยากฟังต่อเนาะ
ใช่ไหม เอออยากฟังต่อ
ถ้าอย่างนั้นก็ไป
ไป
กันต่อ
กันต่อ
แล้วก็ยังไงคะ
ยังไงนะ ยังไงนะ
ลุกขึ้นมาช่วยกันทำค่ะ
ยังไงนะ มาครับลุกขึ้นมาเลยลุกขึ้นมาเลย
อยากรู้เรื่องราวต้องทำเหมือนเดิมนะคะ มาเลย พรจากสายน้ำจงปรากฏ
พรจากสายน้ำ จงปราก ฏอะ
อ้าว อย่าเพิ่งรีบนั่งค่ะ
อ้าว
ทำไมยังไม่ออกมาเลยอะ
ทำไม มันแบบว่ามันมันเบาอะ
ทำไมเงียบอะ
มันไม่ได้หรือเปล่า
มันเบาไปเหรอ
ใช่มันไม่ได้มันแบบมันมันไม่ energy เลย
ต้องช่วยช่วยๆกันหน่อยนะ
มานะครับช่วยกันนะครับทุกคนนะ
ทุกคนต้องช่วยกันหน่อยนะคะมาค่ะ
มาครับ
พรจากสายน้ำจงปราก
พรจากสายน้ำ จงปราก
ฏ
ฏเอ้ย
ฮะยังไม่ได้อีกเหรอ
มันยังไม่สุดพลังไง
อ้าวฮึบฮึบฮึบค่ะส่งพลังมากกว่านี้นะคะเทพธิดาอยากได้ยินมากกว่านี้ค่ะ
มาครับฮึบขออีกรอบหนึ่งนะครับนะทุกคนขออีกรอบหนึ่งทุกคนครับเต็มที่
เต็มที่นะคะ เต็มที่นะข้างหลังช่วยกันนะ
มาครับช่วยกันทุกคน
เปล่งเสียงดัง ๆ เลยค่ะ มาค่ะ
มา พรจากสายน้ำ
พรจากสายน้ำจง
จงปรากฏ
อุ้ย
เอ้า
อ้าว
พิงทานทำไม
เอาดับเลยไป
เอาไม่มืดอะมันมืดไปหมดเลยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นั่นสิท่านเทพธิดาคะช่วยออกมาเฉลยหน่อย
เอ้า
เกิดอะไรขึ้น
ทำไมอะ
อ๊ะ
โอ๊ย
นั่นไง
อ๋อ
การเวลาหมุนเวียน เปลี่ยนแปรผันมาในพลัน เสื่อมสุดสุดอนาสายน้ำใส เริ่มขุ่น
ทำไมเขาแบบว่าแบบ
มัวไม่สามารถบันดาลพรดังเช่นเดิม
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมเทพธิดาเศร้าขนาดนี้ แล้วดูผู้ คนสิ
ใช่ ทุกคนก็ดูเศร้าหมดเลยอะ
น้ำก็เน่า อะไรเนี่ย
เกิดอะไรขึ้นนะพิมทานเกิดอะไรขึ้น
นั่นสิ
เฮ้ยดูดิมีคนร้องไห้ด้วยอะ
ทุกคนหมดหวังมาก
เฮ้ยเฮ้ยจะไปไหนอะ
นี่ใครอะ
นั่นน่ะดิ
ในอดีตที่ไม่นานนัก ที่ตรงนี้เคยสดใส ชีวิตในบ้านริมคลองแสนสวยเต็มไปด้วยความสุข แต่แล้ววันหนึ่ง
เราจะต้องไปจากที่นี่กันจริงๆเหรอจ๊ะพี่ ที่นี่คือบ้านแสนสุขของเราเลยนะ
จากสายน้ำที่เคยเป็นดั่งหัวใจ ตอนนี้กลายเป็นแค่ ที่ระบายของเสียของชุมชน เราอยู่กันที่นี่ต่อไปไม่ได้อีกแล้วไม่มี
จะไปกันหมดเลยเหรอครับ
แล้วจะไปที่ไหนคะเนี่ย
ไม่คุยกับเรา
เราไม่มีทางเลือกอื่นกันแล้วใช่ไหมจ๊ะ
อะเขาไม่ได้คุยกับเรา
โอ้
พี่จำได้ว่า แม่น้ำทั้งสายนี้ มีพรพิเศษสามารถให้เราได้อย่างใจหวัง
พรเหรอจ๊ะ
พี่จะลองขอพรดูอีกสักครั้ง
คิดคำหนึ่งขอพร วอนบันดาล ให้ประทาน สายน้ำอันสดใส ทุกสิ่งอย่างหวนคืนรื่นหาไทย
แล้วมันเกิดขึ้นได้ไหม
แล้วมันจะขึ้นได้ไหม
อย่างไรก็ต้องลอง
สายนาทีสดใส ล้อมดวงใจรารื่น เปล่งประกายเหมือนในวันคืน สดชื่นรื่นหาไทย แหล่งน้ำสะอาดทั่วแดน สุขแสนสายทานหลังริน ความหวังของทุกชีวิตคืนถิ่นประกายวับ
ว้า
อ้าว
ว มีความสุขขึ้นมาแล้ว
ใช่
ความปลอดภัย สู่ความเจริญ และฟื้นฟูให้ส่องประกายอย่างไม่สิ้นสุด พวกท่านลองขอพรกันดูสิ
ดูสิ
ฮะ
เขาขอพรกันใหญ่เลยอะ
อุ้ยเต็มเลย
อยากรู้ไหมว่าเขาขอว่าอะไร
งั้นก็ต้องไปถามแล้วไหมอะไปเร็ว
ไปสิ คุณพี่คะ ขอรบกวนเวลาแป๊บหนึ่งไม่ทราบว่าคุณพี่ขอว่าอะไรคะ
ขอพรให้สายน้ำสร้างความชุ่มชื้นให้กับทุกๆพื้นที่เลยค่ะ
โอ
แน่น้อนค่ะต้องชุ่มชื้นมากแน่ๆไปไปไป
เป็นพรที่ดีมาก อุ้ยอุ้ยคนนั้นมั่งคนนั้นมั่ง ขอโทษนะครับ เออพี่ขอพรอะไรเหรอครับ
ขอให้มีที่ทำกินเป็นที่พักพิงค่ะ
โอ
โอ้ยอัน้นี้ดีมาก
ดีมากเลย
อันนี้ดีมาก
นูนู่น ไปตรงนู้น
ไหนไหน
คุณพี่คนนั้นขอนานมาก
โอ้ยอุ้ย
ตั้งจิตแน่วแน่มาก
โอ้ โอ้
โอ้ขอยาวด้วย
หลายเรื่องแน่ ๆ คนนี้
อยากรู้เลยว่าคุณพี่ขอว่าอะไรบ้าง
ขออะไรครับ
ขอให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเช็คอินสุดฮิตทุกที่ไปเลยค่ะ
โอ้โหดีมาก
โอ้ไอเดียดีมากเลยค่ะ
ขอให้พรจากสายน้ำเป็นจริงนะครับ
อ่า ถ้าอย่างนั้นก็ต้องไป
ไป
กันต่อ
กันต่อ
อุ๊ย แต่ก่อนจะไป อยากรู้ว่าคุณผู้ชมในที่นี้มีใครแอบขอพรบ้างคะแอ
อ่า มีใครขอพรบ้างไหมเอ่ยมีไหม
มีใครแอบขอพร ไหนไหนใครใคร
มีไหมอ่าเอ้า
นี่
คุณพี
คุณพี่เสื้อส้ม
่ โอ้ยพี่สุดสวยนั่นเองเชิญเลยครับเชิญเลย
แน่เชิญเลยค่ะ
เชิญเลย
อยากรู้เลยว่าคุณพี่ขอว่าอะไร
ขอให้สายน้ำดึงดูดผู้คนมาเที่ยวที่นี่เยอะๆเลยค่ะ
โอ้โห
โอ้โหดีมากเลย
ดีเลยค่ะ
อย่างนี้ครับ ขอถามหน่อยว่าคุณพี่มีความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับพรจากสายน้ำไหมครับ
คิดว่าไม่ใช่แค่ความเชื่อค่ะ แต่เป็นความจริงที่มีผู้ทำนุบำรุงทำให้สายน้ำหล่อเลี้ยงชีวิตคนเรา คอยดูแลพวกเรามาโดยตลอด เปรียบเสมือนพรจากสายน้ำ
ว้าว
We believe the river blesses us to have a happy life.
อืมดีมากเลยขอบคุณมากเลยค่ะ
ยอดเลยขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยดีจังเลยอะ
พระมหากษัตริย์ที่ดลบันดาลความมั่นคงตั้งแต่ก่อตั้งราชธานี สู่การขยายความเจริญรุ่งเรือง ทั้งทางเศรษฐกิจ ภูมิปัญญา อารยธรรม และยังคงความศักดิ์สิทธิ์มาจนถึงทุกวันนี้ ผ่านการสืบสานรักษาและต่อยอด ให้สายน้ำยังอยู่คู่ชีวิตคนไทย
แล้วด้วยความห่วงใยและความใส่ใจของในหลวงที่ต้องการจะดูแลสายน้ำนั่นคือการดูแลพวกเราทุกคน สายน้ำจะกลับมาสดใส เป็นดังพรอันประเสริฐให้คนไทยอีกครั้ง
งั้นพวกเรามาขอพรกันเถอะ
แล้วใช่
ค่ะได้ขอพรแล้วขอพรกันนะคะ
ขอพรกันครับมาเลยครับทุกคนร่วมกันขอพรนะครับ
อืมต้องเป็นจริงแน่ ๆ เลย
คอยสายน้ำยังคงเปล่งประกาย เป็นความหวังให้ทุกชีวิต คอยดูแลเราเจอแต่
ดี เป็นกำลังใจ
เป็นกำลังใจให้เราตลอดไป
ให้เราตลอดไป เจ้าจงมองรอบตัว อย่ามัวคิดอื่นใด เห็นไหมมันเกิดขึ้นได้จริงๆ
อ่าตอนนี้ใครมีมือถือนะคะ ช่วยกันหยิบมือถือเปิดแฟลชกันหน่อยนะคะจะได้ส่องสว่างทั่วบริเวณ
มานะครับทุกคนใครมีมือถือนะครับเปิดแฟลช นะครับแล้วโบกไปพร้อม ๆกันนะครับทั้งฝั่งนู้นฝั่งนี้เลยนะครับนะ
โบกได้เลยค่ะโอ้ขอบคุณมากค่ะ
สายน้ำบรรลังจนปรากฏฉันสวยสดงดงาม สว่างใสแท้จริงแล้วคุณค่าอยู่ไม่ไกล เพียงเปิดใจให้เห็นเป็นสำคัญ การดูแลสายน้ำเปรียบชีวิตหวนนาทีไหลรินไม่หวนหัน จะทานน้ำตาใหญ่ในทุกวัน ดูแลกันหล่อเลี้ยงเคียงกันมา จะสืบสานรักษาต่อยอดสร้างสังคมที่เปลี่ยนด้วยคุณค่า ขอทุกคนร่วมกันช่วยรักษาสายธาราคงอยู่ตลอดไป ตลอดไป
โอ้
ขอบคุณทุกคนเลยค่ะถ้าอย่างนั้นทุกคนก็
ขอบคุณครับ ก็ต้องไปกันต่อ
และนี่คือการแสดงชุดพิเศษครับพรจากสายน้ำ Immersive 3D Mapping Once again can I have a big round of applause for such a special performance The Blessing of the Water ขอบคุณนักแสดงทุกทุกท่านด้วยครับ.